เหยื่อที่ว่าผมจะใช้ดักวันนี้นะครับ ก็คือจะทดลองนะครับนี่ครับดักกับลูกตาลนะครับ ข้าวอยู่นะครับหลังที่สองครับ เหยื่อลูกโนดนะครับ ฮะ ข้าวนะครับ อะไรก็ข้าวกับผม ครับนี่ครับแดดไม่แดดกระดูกันนะครับนี่ครับเหยื่อนะครับ เหยื่อลูกตาลนะครับลูกตาลชุกหรือว่าลูกโนดนะครับนี่ครับ เหยื่อนะครับ นี่ผมว่าก็ประมาณสักครึ่งโลน่าจะได้นะครับกุ้งนี้นะครับตัวสวยๆเลยนะครับ วันนี้ปลาไหลด้วยนะครับตัวหนึ่งเนี่ยกับปลาไหลเนี่ย ครับครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับก็วันนี้ผมจะพา มาดักกุ้งดักปลากับเรานะครับ มุ้งดักกุ้งดักปลานะครับก็พามากันทั้งหมด สามหลังนะครับก็จะดักสี่หลังนะครับเพราะว่าอยู่ที่ไม้นี้หลังนึงนะครับก็คือไม้เดิมนะครับไม้ที่ว่าผมดักกับเหยื่อหัวอาหารหมูนะครับก็มันยังตั้งอยู่อีกหลังนึงนะครับก็คือที่ว่าผมดักไว้ไปทำเหยื่อตกปลา นะครับอันนี้ก็คือเอามาอีกสามหลังนะครับก็ทั้งหมดก็เป็นสี่หลังครับผม ครับก็เหยื่อที่ว่าผมจะใช้ดักวันนี้นะครับ ก็คือจะทดลองนะครับนี่ครับดักกับลูกตาลนะครับ ลูกตาลหรือว่าลูกโนด นะครับ นี่ครับ ลูกตาลนะครับลูกตาลหรือว่าลูกโนด นะครับ ก็พอดีก็ มีคนเฒ่าคนแก่แถวบ้าน นะครับก็แนะนำมานะครับว่าลองดักกับลูกตาลหรือว่าลูกโนดดูนะครับลูกโนดสุก นะครับเห็นว่าข้าวดี นะครับเพราะว่ามันหอมนะครับ หอมมากเลยนะครับลูกโนดสุกนะครับ เดี๋ยวเรากันเอาหัวมันออกนะครับ นี่นะครับเอาหัวมันออก มันก็เชาะนะครับเชาะ ครับหอมมากเลยนะครับลูกโนดสุกนะครับ นี่ครับ เชาะปนี้นะครับ แต่สีหลังนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอา ใส่ใน ล่างคนก็เอาไปทำขนมนะครับลูกตาลนะครับ ผมจะเอามาดักกุ้งนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะดักให้ดูนะครับว่าเด็ดจริงไหม นะครับ ออกไม่ออกนะครับ นี่ครับ หอมน่ากินมากเลยนะครับ หอมนะครับลูกตาล สุกนะครับ อย่างหอมเลยนะครับกะทิก็พาไปเอาขันน้ำมันทำขนมลูกตาล นะครับ จะดักได้ หอมติดมือเลยนะครับ กับไม้ก็คือผมจะไม่ท้ายให้ดูเลยนะครับเพราะว่าก็คือไม้เดิมนะครับไม้คางขนุนนะครับที่ว่าผมดักกับเหยื่อหัวอาหารหมูอ่อน นะครับ กับวิธีการใช้นะครับก็คือผมก็จะเอาใช้ไปเลย นะครับ ไอ้นี่มันหักเลยนะครับมันไม่ค่อยติดเลยนะ เราต้องเอาเล็กนะครับ กัดไว้นะครับ นี่นะครับ กับวิธีการใช้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ถังนี้เลยนะครับถังลูกมาเลย ถังเม็ดมาเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้ นะครับ มันก็เราก็เอาไปตั้งที่ไม้นะครับตั้งก็คือเหมือนกันนะครับกับ การดัก กับเหยื่อ ต่างๆนะครับเหยื่อต่างๆเหยื่อทั่วไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะดักให้เพื่อนๆพี่ๆนานานั่นก็ FC นะครับดูกันแค่ลังเดียว นะครับ ครับการดักกันเลยนะ ดักก็คือผมจะตั้งไว้ที่เดิมนะ นี่ครับจะตั้งไว้ที่เดิม ว่าที่เดิมก็คือยังมีกุ้ง นะครับ นี่ครับ กับการตั้งก็ตั้งลงไปเลยนะ ก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามัน ตะแคงหรือว่าอะไรมานะครับ แต่ว่าไม่ตะแคงเราก็ตั้งก็เชือกกับผูกไว้นะครับ นี้นะเสร็จแล้วนะครับหลัง เดี๋ยวกันอีก3หลังก็เหมือนกันนะครับผมก็จะตั้ง ไว้ที่เดิมๆนะครับครับก็คอยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะมานไม้นะครับกับเหยื่อลูกตาลนะครับกับลูกตาลผมก็ไปเอาตอนนู้นนะครับที่ว่าเห็นไกลๆนะครับกำลังซุกอยู่พอดีนะครับก็ได้มาลูกเดียวนะครับแต่บนตอนคือยังเยอะครับผม ครับคอยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ครับสวัสดีครับผม ครับกวันนี้กับผมพามาแล่มุงดักกุ้งดักปลานะครับที่ว่าผมดักกับเหยื่อ ลูกตาลสุกนะครับหรือว่าลูกโนดสุกนะครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะมาน ไม้นะครับ ยกกันเลยนะหลังเลกครับผม ครับ ข้าวนะครับ เหยื่อลูกตาลทุกนะครับ ข้าวอยู่นะครับเยอะอยู่นะ โอ้ยกับข้าวนะ หลังที่สองนะ ข้าวอยู่นะครับหลังที่สองนะ ครับลูกตาลนะครับเด็ดจริงนะ นี่ครับเยอะอยู่นะ ไม่น้อยนะครับกุ้งครับ ครับเต็มเลยนะครับ หลังที่สองนะครับ เยอะไม่เยอะนะครับดูนะครับ นี่ครับ เยอะเลยนะครับกุ้งล้วนๆนะครับกำลังกุ้งต่างห้อยนะครับ นี่ครับ เหยื่อลูกตาลนะครับ ครับก็มาต่อหลังที่สามกันนะ อันนี้นะครับเหยื่อ ลูกตาลสุกนะครับหรือว่าเหยื่อลูกโนดนะครับแถวบ้านผมเรียกลูกโนดนะครับ ก็ลอง หามาดักกันดูนะครับกระเด็ดจริงๆนะ กระสูตรนี้ก็คือ ที่ว่าผมได้ลองนะครับก็คือ มีคนเฒ่าคนแก่นะครับแถวบ้านนะครับแนะนำมานะครับ ว่าลองดักดูนะครับกับเหยื่อลูกโนดนะครับ ฮะ ข้าวนะครับ ปลาเลยก็ข้าวกับผม ครับ ปลาเลยนะครับ ปลาเลยก็ข้าวนะครับ ตายเลยนะครับเสียดายครับ อยู่เลยนะ หลังที่สามครับผม ครับก็มาลุ้นลูกสุดท้ายกันนะครับ ลูกที่สี่นะครับ ลูกที่สี่อยู่ตรงนี้นะ ไหนเนี่ยครับเชือก อ๋อนี่ครับ หมัดไว้แข็งเกินลูกนี้ นี่นะครับลูกที่สีกับลูกสุดท้ายครับผม นี่ครับ มาเลยนะครับ นะครับ เยอะนะครับ ครับก็มาดูผลงานนะครับที่ว่าดักกับลูกโนดนะครับหรือว่าลูกตาลชุกนะครับนี่ครับสีหลังนะครับ เหยื่อนะครับลูกตาลนะครับ นี่ก็ยังหอมอยู่อีกนะครับแต่ถ้าว่าดักก็คือดักได้โตนะครับ แต่ว่าผมจะเก็บกลับเลยนะครับ ดูครับ หอมมากเลยนะครับลูกตาลนะครับหรือว่าลูกโนดนะครับ ที่ว่าเขาเอาทำขนมนะ ไม่น้อยนะครับ กุ้งนะ นี่นะครับเหยื่อ จากธรรมชาตินะครับเหยื่อ หาได้นะครับตามธรรมชาตินะครับลูกตาลนะครับ กับปลาไหลกับข้าวนะน่าจะข้าวไปกินกุ้งเนี่ย ปลาไหลนะ หอยด้วยนะครับหอยกับข้าวนะเยอะนะหอยนะ ครับไม่น้อยนะครับกุ้งนะ ครับ เดี๋ยวผมจะเลือกปลาไหลเลือกหอย ลอยนะครับเดี๋ยวจะท้ายให้ดูอีกสักรอบนะครับ ครับนี่ครับแดดไม่แดดกระดูกันนะครับนี่ครับเหยื่อนะครับ เหยื่อลูกตาลนะครับลูกตาลชุกหรือว่าลูกโนดนะครับนี่ครับ เยอะนะครับ นี่ผมว่าก็ประมาณสักครึ่งโลน่าจะได้นะครับกุ้งนี้นะครับตัวสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ปลาไหลด้วยนะครับตัวหนึ่งเนี่ยครับปลาไหลนะครับ ไม่น้อยนะครับกุ้งนะ ครับกันนี้นะครับผลงานวันนี้นะครับก็ถือว่ากับมานะครับกับเหยื่อ ลูกตาลทุกหรือว่าลูกโนดทุก นะครับกับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนานาแล้วก็น้องๆ นะครับที่ว่าอยากจะดักกุ้งนะครับถ้าว่ามี ลูกตาลทุกหรือว่าลูกโนดทุกนะครับก็ไม่ต้องไปซื้อเหยื่ออะไรมาดักแล้วนะครับก็คือ ใช้ลูกโนดเลยนะครับลูกโนดหรือว่าลูกตาลทุกเลยนะครับเอามาถึงกับเราก็ผ่านะครับมันก็ฉีกเอาใส่สดๆเลยนะครับก็คือใส่เลยนะครับไม่ต้องผสม อะไร นะครับก็คือข้าวนะครับก็ลงกับผมก็ลงดักให้ดูแล้วนะครับกะมานครับกะเด็ดเลยนะครับสูตรนี้ นะครับก็ลองเอาไปดักกันดูนะครับผมครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับครับเดี๋ยวตาว่ามีเหยื่ออะไรสูตรอะไรที่ว่าเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาดัก แล้วก็เอามาลองดักเอามาดักให้เพื่อนๆ พี่ๆนาๆแล้วก็ FC ชมกันเรานะครับครับลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ